เชิญท่านอุบลศักดิ์ครับ
กราบเรียน ท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ กับผมในอุบลศักดิ์บัวหลวงงามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับ ต้องกราบเรียนท่านประธานว่า ขณะนี้เรากำลังพิจารณาเกี่ยวกับการจะรับร่างหลักการของการร่าง กฎหมายหรือรัฐธรรมนูญ เราได้มีการเสนอทั้งหมด7ฉบับด้วยกัน ท่านประธานที่เคารพครับผมได้นั่งฟังทั้งวันทั้งคืน ที่ผ่านมานั้น ผมไม่สบายใจเลยครับว่าวันนี้วุฒิภาวะ ไม่ว่าผู้แทนไม่ว่าวุฒิสมาชิก ต่างท่านแต่ละท่านแสดงความคิดเห็นใส่กันไปใส่กันมาไม่ได้คิดถึงชาติบ้านเมืองเลยครับทำให้เกิดวิกฤต มีนักศึกษามีนักเรียนและมีประชาชนหลายหมู่เหล่าก็มาประท้วง ท่านประธานที่เคารพครับ ผมอยากเห็นสภาแห่งนี้ ทุกฝ่ายไม่ว่าผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสมาชิกหรือผู้เสนอ กฎหมายก็ตาม อยากเห็นการปองดองอยากเห็นการสร้างชาติ การสร้างชาติแต่หากว่าแต่ละฝ่ายต่างคนต่างว่ากันต่างคนกระแนะกระแหนกันผมว่าไม่บรรลุตามเป้าหมาย เหรียญมีสองด้านครับท่านประธานครับแน่นอนครับทุกท่านก็มีสิทธิ์มีความคิดเห็นที่จะมุมมองต่างๆแต่ถ้าหากเรามาพูดกันด้วยมติประชาธิปไตยเสียงข้างมากว่าอย่างไรเราก็ต้องยอมรับความจริง ดังนั้นท่านประธานที่เคารพครับ ตั้งแต่2475มานั้นเนี่ยเราร่างรัฐธรรมนูญมากี่ฉบับ ท่านประธานคงจะทราบดีว่าชนชั้นใด ไม่มีโอกาสออกกฎหมายก็จะออกกฎหมายเพื่อชนชั้นนั้น แน่นอนครับ ผมอยากเห็นว่าวันนี้เนี่ยเราหันหน้าเข้ามาพบกันผมจะไม่ลงรายละเอียดของแต่ละมาตราที่ เราได้เสนอกันไปนั้นก็ต้องยอมรับความจริงว่ารัฐธรรมนูญ ปี 2560 นั้นที่มาที่ไปอย่างไรทุกคนก็ประจักษ์พี่น้องประชาชน67 ล้านคนนั้นทราบดีครับ ก็ต้องเรียนท่านประธานครับว่า 67 ล้านคนนั้น ถือว่าหุ้นส่วนทุกคนมีคนละหนึ่งหุ้นส่วน ความคิด หลากหลายต่างกัน แน่นอนครับ ผมมองเปรียบเทียบว่าประเทศไทยคือบริษัทจำกัด ทุกคนมีสิทธิ์คนละหนึ่งเสียงทุกคนมีสิทธิ์คนละหนึ่งหุ้นแต่เราจะไปห้ามความคิดของแต่ละฝ่ายไม่ได้ครับท่านประธานครับ ผมอยากจะกราบเรียนด้วยความเคารพ อยากเห็นการเสนอแนะแนวทางเอาส่วนใดส่วนหนึ่งที่มันเกิดประโยชน์อย่าคิดว่าฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ ไม่ดี หรือดี ผมคิดว่ามันต้องมาคุยกัน ดังนั้นผมจึงอยากจะกราบเรียนท่านประธานว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ทัดเทียมกันครับ ไม่มีใครเก่งกว่าใคร นะครับ ไม่ว่าจะจบป.4 จบมัธยมจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกทุกคนเรียน44ตัวเท่ากันครับ ถ้าคนไหนเรียน45ตัวคนนั้นก็บ้าคนไหนเรียน43ตัวก็ไม่สมประกอบเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทุกคนอ่านหนังสือไทยอ่านรู้เหมือนกันหมด ดังนั้นผมไม่อยากให้ท่านสมาชิกต่างต้องกระแนะกระแหนป้ายร้ายป้ายสีกันผมไม่เห็นด้วยเลยครับสภานี้อันสภาอันทรงเกียรติครับท่านประธานที่เคารพแต่พอมองดูครับผมเคยพูดอยู่เสมอผมอดีตวุฒิสมาชิกเมื่อปี 2530 ผมอยากให้วุฒิมาจากการเลือกตั้งผมเคยเสนอในสภาเองครับ ต้องกราบเรียนครับว่าในหลักการสากลของต่างประเทศนั้นเนี่ยคนจะเป็นวุฒิสมาชิกได้นั้นเนี่ยต้องผ่านการกลั่นกรองกฎหมายนักการเมืองเบื้องต้นต้องไปผ่านสภาจังหวัดเป็นสภาผู้แทนราษฎรถึงจะไป สมัครเป็นวุฒิสมาชิกได้ แต่ที่ผ่านมาท่านก็ทราบดี รัฐธรรมนูญฉบับ 60 นั้นเนี่ย มาอย่างไรผมคงจะไม่ กล่าวอ้างเพื่อ ลดความขัดแย้ง ทุกคนรู้ตัวเองว่าตัวเองมาอย่างไง
ท่
ทุกองค์มีองค์ความรู้ขนาดไหน
านบุญศักดิ์นะ
ผมเห็นมาใส่ร้ายป้ายสีกัน
ท่านบุญศักดิ์ครับขออภัย
ผมฟัง แล้วก็อยากจะเห็นว่าวันนี้เนี่ย
ขออภัยนะครับขออภัยท่านบุญศักดิ์ครับขออภัยครับ
ครับผมรัฐธรรมนูญทั้งหมดเนี่ย
เราพิจารณา
ทุกฉบับ
ญัตติที่ 7ญัตติด่วนที่ 7ครับญัตติด่วนที่ 7นะครับครับ
ผมอยากให้ ท่านสมาชิกทั้งหลายเนี่ย การรับหลักการไปแล้วนั้นโดยที่ประเพณีที่ผ่านมาเขาจะเสนอถ้ารับหลักการไปแล้วก็จะถามว่าเอาหลักฉบับไหนเป็นหลักส่วนใหญ่ก็เอารัฐบาลเป็นหลักรัฐบาลมีเสียงข้างมากท่านจะไปห่วงอะไรครับ อย่างน้อยโควต้ารัฐบาลก็ สมาชิกของผู้แทนราษฎรคนนอกอาจจะมีบางส่วนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมอยากจะกราบเรียนว่าอยากให้ทุกคนหันหน้ามาปรึกษาหารือกัน และก็ดำเนินการ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อลดความขัดแย้งไม่ให้หลายๆส่วนที่อยู่ บนถนนก็ดีหรือบนถนนก็ดีหรือใต้หรือ อีแอบก็ดี นะครับ ก็หมายความว่าอยากให้ทุกคนหันหน้าเข้ามาหากันและก็รับหลักการและผมคิดว่าถ้าเรากรรมาธิการเสียงข้างมากเนี่ยว่าอย่างไงก็ว่างั้นผมไม่เคยติดใจเลยว่าฉบับไหนเพราะทุกคนมีสิทธิ์จะคิด นะครับมุมมองของเราเราว่าเราถูกแต่เราต้องลบความเห็นบุคคลอื่นด้วยอันนี้ผมคิดว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ทุกคนย่อมมีสิทธิ์ทัดเทียมกัน ทุกคนย่อมมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรักชาติบ้านเมืองเหมือนกัน ดังนั้นผมกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า ผมคิดว่าการสร้างชาตินั้น นะครับถ้าหากว่ายังมัวมามีความเห็นแย้งและไม่ลงตัวกันอย่างนี้นั้นเนี่ยผมคิดว่าไปไม่รอดบ้านเมืองเศรษฐกิจก็จะเกิดปัญหา วันนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านทราบไหมครับว่าในต่างจังหวัดนะในข้าราชการในพื้นที่จังหวัดบุรีเนี่ยทหารส่วนใหญ่ปลดเกษียณไม่มีบ้านจะอยู่ครับ นะต้องไปเช่าบ้านเขาอยู่นี่ผมเปรียบให้ฟังมันก็มาจากการบริหารจัดการบ้านเมืองก็มันจะมาจาก รัฐธรรมนูญท่านก็ทราบดีว่าครั้งที่ผ่านมานั้น การเมืองเป็นอย่างไรโดยเฉพาะยิ่งในปัจจุบันนี้ผมไม่เข้าใจว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าอย่างไงมาตรา 34 ที่บอกว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นนั้นเนี่ยให้พรรคการเมืองส่งได้ แต่พรรคการเมืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรห้ามไปยุ่งเกี่ยวห้ามให้คุณให้โทษผมถามว่าวันนี้สสก็ไม่ต้องไปลงคะแนนเสียงเห็นไหมครับประชาธิปไตยยังไงถ้าไปลงคะแนนเสียงให้ฝ่ายใดหนึ่งก็ให้คุณให้โทษอีกฝ่ายหนึ่งมันก็ผิดกฎหมายอีกท่านประธานครับเพราะวันนี้ผมต้องกราบเรียนว่าอยากเห็นการปองดองอยากเห็นการเขียนกฎหมายให้มันทันสมัยนะครับท่านประธานที่เคารพครับผมก็อยากจะกราบเรียน ท่านประธานอยากเห็นว่าเมื่อวานนี้ท่านทราบดีเลยว่ามีผู้บาดเจ็บ ทั้งหมด41คนสาหัส5คนเกิดจากอะไร จริงๆแค่รับหลักการทำให้คนเดือดร้อน การบริหารประเทศนั้นน่ะผมอยากจะกราบเรียนว่าทำไมรัฐบาลพูดกับลูกหลานไม่ได้พูดให้เขาไม่เข้าใจก็แสดงว่าเราไม่มีสมองเราไม่มีความคิด ท่านประธานที่เคารพครับผมอยากจะฝากไปว่าวันนี้อยากให้ความสงบเราไปคุยกันครับต่างคนต่างคุยต่างคนต่าง ไม่คุยกันและมันจะจบได้ไหมครับท่านประธานที่เคารพครับเพราะฉะนั้นผมกราบเรียนฐานะท่านเป็นผู้ใหญ่ท่านเป็นเสาหลัก ทางการเมืองของพวกเราท่านเป็นที่เคารพ ผมก็อยากให้ท่านได้ สั่งการในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติ ท่านก็ คงเข้าใจว่าวันนี้การบริหารชาติบ้านเมืองนั้นประกอบไปด้วยฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติบริหารตุลาการ ตอนนี้มันไม่มีผิดมีถูกเมื่อวานนี้ก็คนนู้นก็จะผิดคนนู้นลองไปโหวตเสียงตรงนี้สิไอ้นู้นจะโดนคดีนั่นคดีนี้ผมว่ามันไม่ใช่ กฎหมายมันเกิดขึ้นมาก่อน หรือเหตุการณ์เกิดขึ้นมาก่อนฐานะท่านเป็นนักกฎหมายท่านก็ทราบดีว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นจึงมาร่างกฎหมายเพราะวันนี้เราเห็นแล้วว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นมันเกิดเพราะอะไร เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดเพราะอะไรเราก็ออกกฎหมาย ให้มัน ทันสมัยให้ทันกับเหตุการณ์ มันไม่มีผิดมีถูกหรอกครับถ้าตราบใดว่าผิดมึงผิดกูผมคิดว่ามันไม่ถูก คุณเก่งคนเดียวมันไม่ได้ อย่าคิดว่าคนอื่นเขาไม่รู้เขาก็อ่านกฎหมายเป็นเหมือนกันคนเป็นผู้แทนราษฎรผมเชื่อว่ามีองค์ความรู้ นะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะกราบเรียนว่าวันนี้เนี่ยอยากเห็น นะครับ คนไทยด้วยกันสามัคคีกัน รักคนไทยด้วยกันถ้าหากเราทะเลาะกันอย่างทุกวันนี้ ไม่มีใครแพ้ชนะครับ สงครามในการรบแต่ละครั้งเอาอาวุธ นะครับ เอามาประหัตประหารกันแพ้ทั้งสองประเทศแพ้ทุกประเทศ แต่การเจรจาการตั้งโต๊ะคุยกันจบครับท่านประธานครับนั่นเป็นทฤษฎีเลยครับไม่มีการว่าจะฆ่ากันแล้วก็พังทั้งคู่ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านมาได้คุยกันเอาทุกฝ่ายมาคุยกันผมจึงเห็นด้วยว่าควรจะสนับสนุนให้ทุกฉบับ เอาเข้ามากองรับหลักการส่วนในการพิจารณาในขั้นวาระสองนั้นวาระหนึ่งวาระสองนั้นเนี่ยผมถามว่าประธานครับก็อยู่เสียงข้างมากจะเอาอย่างไรอันไหนที่มันไม่ดีไม่ดีแล้วก็ไม่เอาบางทีวันนี้ทุกท่านหลายคนโหนอย่างเดียวไม่รู้จะโหนไปถึงไหนแสดงว่าตัวเองเนี่ยไม่มีภูมิคุ้มกันหรือไง ท่านประธานครับแต่ละคนพูดก็โหนโหนทั้งนั้น แต่ไปตำรวจตัวเองที่ว่าตัวเองมีดียังไงบ้างไม่เคยว่าตัวเองเลวเลยมีตัวเองดีคนอื่นเลวหมดผมไม่เห็นด้วยครับผมอยากให้ สมาชิกสภา ไม่ว่าทั้งผู้แทนหรือวุฒิสมาชิกกันเนี่ย ขอให้หันหน้ามาหากัน อย่ามองคนที่เห็นต่างกลายเป็นศัตรู ทำไมเราต้องคิดนโยบายปิดแนวรบเปิดแนวรักสงวนแนวร่วมเอามาพูดคุยกันผมเชื่อครับท่านประธานครับบ้านเมืองจะเดินได้ก็กราบขอบคุณประชาธิปไตยไม่มีใครใหญ่กว่าใครทุกคนเท่ากันหมดทุกคนมีหุ้นส่วนกับประเทศ ดังนั้นสรุปว่าเปิดใจกว้าง คิดว่าควรจะเอาทุกฉบับแล้วเอามา ดำเนินการรับหลักการไป ส่วนวาระสองจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัดตอนเสริมแต่งอย่างไรก็แล้วแต่เสียงข้างมากกราบพระคุณท่านประธานที่เคารพครับ
ครับขอบคุณนะครับ ขอ